สวัสดีค่ะช่อง Make MYDIEW หลังจากสัปดาห์ที่แล้วได้ reaction เพลงของ Secret Number
ก็มีหลายคอมเมนต์มากอยากให้เรา reaction เพลงอื่นๆของ Secret Number อีกแล้วก็เลยมาดูคอมเมนต์ว่ามีใครแนะนำเพลงไหนบ้าง
แล้วเราก็เจอหลายคอมเมนต์มากให้ reaction เพลง Holiday กับ PRIVACY เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะ reaction 2 เพลงก็คือ Holiday กับ PRIVACY ซึ่ง Holiday เนี่ยก็จะเป็นเพลงอัลบั้มเดียวกับ WhoDis แล้วก็ PRIVACY ก็จะเป็นเพลงอัลบั้มเดียวกับ GotThatBoom เพราะฉะนั้นเรามาเริ่มกับ Holiday ก่อนดีกว่าเธอมาดูดีกว่าค่ะ Secret Number เป็นจังหวะเปิดมาเป็นจังหวะแบบฟังสบายๆนะ
I'm loving myself. 내가 좋아 어떡해 또 나를
เธอชอบอ่ะ
Get away. 심장이 짜릿한 느낌 그런 건 싫어.
สวย
Stop telling me what I should do. 난 내 맘대로 할 거니까.
เป็นจังหวะแบบยกเบาๆได้อ่ะ
Get away. 매일 난 holiday.
ดี
Holiday.
เฮ้ยดีมากอ่ะ แล้วคือที่เราดูเป็นเวอร์ชัน Performance อะแล้วคือท่าเต้นอะมัน match กับเนื้อร้องมากอะอุ้ย
Independent 네가 날 어떡해. 오늘은 holiday. Boy, keep going on your way. Yo, you ain't 금지 get out of my way. 참 혼자인 게 너무 좋아.
จริงๆวงนี้ฉันรู้สึกว่าเพลงมีความเป็น unique แล้วก็แต่ละคนมีความสวยที่แบบว่า แต่ละคนมีความสวยที่แบบ
그런 게 좋아.
ฉบับของตัวเองอะความสวยแต่ละคนคือมันดูไม่ซ้ำกันอะ character ไม่ซ้ำกันเลยเธอ
Telling me what I should do. 난 내 맘대 로 할
อุ้ยท่าเต้น ดีอะ
Get away, get away. 매일 난 holiday.
ชอบท่าเนี้ยจังหวะเนี้ยคือแบบเออดีท่าเต้นดีมาก
가끔씩 나도 외로운데
คนละ feel เดียวกับเขาเรียกว่าคนละ feel กับ WhoDis เลยอะแต่เต้นได้ยกได้ช้าๆเพลงนี้ดีมากอุ้ยท่าเต้นอะ
만남은 싫어
ดี
No, no. Yeah, I wanna get away 'cause it's my holiday. Come on.
ชอบจังหวะดนตรีเนี้ยดีโอ้ยเธอท่าโยกคือแบบพริ้วดีมาก แล้วก็จบไปแล้วกับเพลง Holiday ของ SECRET_NUMBER
บอกเลยว่าจังหวะ SECRET_NUMBER เป็นวงที่จังหวะเนี่ย international จ๋ามากแล้วรู้สึกว่าเป็นการผสมผสานอินเตอร์กับความเป็นเกาหลีเข้าด้วยกันแล้วคือว่ามัน match ได้ลงตัวมาก แล้วยิ่งท่าเต้นเธอ คือเป็นเพลงช้านะ แต่ท่าเต้นเนี่ยไม่ง่ายนะ ไม่ช้าตามเพลงนะ ยกโยกกึ่มกึ่มคือแบบ
เพลงมันมี feeling อีกแล้วเธอฉันชอบเพลงนี้นะ Holiday
แล้วรู้สึกว่าเป็นการเปิดเพลงอัลบั้มเดียวกันที่ไม่ทิ้งคอนเซ็ปต์กัน เพราะว่าเปิดตัวมาด้วย WhoDis แล้วตามด้วย Holiday รู้สึกว่าเพลงสองเพลงเนี้ยมันยังมีความเชื่อมถึงกันอยู่อะเธอ
เดี๋ยวเรามาต่อกับเพลง PRIVACY อัลบั้มเดียวกับ GotThatBoom แล้วกันเธอเลยดีกว่าค่ะ GotThatBoom PRIVACY Performance Video นะ เปิดมามีความน่าสนใจเลยเนี่ย โอ้ยสวย
원하는 걸 말해줄래?
เธอเสียงดีดีมาก
나는 답이 필요해. 괜한 오해하지 마. 난 그저 좀 더
โอ้ยคนละ feel กับ Holiday เมื่อกี้เลยอ่ะ อันนี้มีความแน่นกว่า แล้วจังหวะก็แน่นเสียงแน่นกว่า
아무도 모르게 해볼래.
โอ้ยชอบ
비밀스럽게 let's go.
เฮ้ยชอบเพลงนี้
우리 둘 만의 여 기 little privacy.
โอ้ยดิต้าสวยมาก ชอบชุดดิต้าชุดนี้มาก สวยสวยสวย
Come
เดนิสก็คือเสียงคือแบบอลังอ่ะ
I want you to be with me. 자꾸 네가 생각나.
โอ้
Alright. 숨길 수 없는 걸 하루 종일 아침부터 밤새 every day. Oh no, oh no, my privacy.
โอ้ดี โอ้ยแอบถูกใจเพลงนี้อะ ถ้าเปรียบเทียบกับ Holiday นะ ชอบเพลงนี้รู้สึกมากกว่า
문 열어놓게 내 놀이터로 와.
โอ้ยเจนนี่ดี
알려줄게 내 비밀 전부 다. Boy, nobody knows this. 준비해 questions. 스무고개 놀이게 바로 ready action.
อื ม
내 차 없이도 you can drive me crazy. 좀 Rari Rari pull up in my yogi yogi yo with the flow. 젊음은 식은 차니까 나만의 little privacy. 이제 너만 아니까. I want you to be with me. 자꾸 네가 생각나.
ชอบ
Alright. 멈출 수 없는 걸. Stay. Oh, 나와 놀래.
ดิต้าสวยมาก
Oh no, oh no,
ดีอาร์ก็สวย
my privacy.
เออเพลงเนี้ยมันดูแบบว่ามีกิมมิคลูกเล่นมากกว่าเพลงที่แล้วอะถูกจริตเพลงเนี้ยชอบ เต้นก็ดีมาก อืม
Boy 네가 원했던 비 밀을 보 여줄 거 야.널 향 한 네 맘은 privacy.
เธอเสียงเดนนี้คือดีมากอะอลังเสียงคือแบบ มันมีความเป็นแบบดีมากมันบอกไม่ถูกอะแต่ มันดีมาก
I want you to be with me. 자꾸 네가 생각나.
โอ้ยหนูน่ารักมาก
Alright. 숨길 수 없는 걸. 하루 종일 아침부터 밤새 everyday. Oh no, oh no.
อืม
My privacy.
เออสนุกคุยชอบอ่ะ ความจริงเพลงนี้เป็นเพลงโปรโมทได้เลยนะเพราะมาก โอ้ยดี ทุกคนแล้วก็จบแล้วกับเพลง PRIVAcy เอาดีๆชอบมากคือตอนฟังเพลง Holiday มีความรู้สึกว่าเพลงมันมีความเป็นเนิบๆฟังสบายๆโยกหัวได้เบาๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ท่าเต้นก็คือ
หนักกว่าเพลงเยอะมาก แต่พอเจอเพลง PRIVACY ไปฉันตื่นอะ
ตื่นจากภวังค์ของ Holiday มาเธอ PRIVAcy ทำแบบว่า ลายเต้นคือดีอ่ะ
แล้วท่าเต้นเสื้อผ้าหน้าผมมันเข้ากับ Secret Number มาก
บอกเลยว่า PRIVAcy นี่คือเป็นอีกเพลงหนึ่งที่แบบเข้ามาใน list แน่นอนดีจริงๆฉันว่าเพลง PRIVAcy เนี่ยสามารถเป็นเพลงโปรโมทได้เลยนะคือเพราะจริงๆอ่ะ GotThatBoom ก็เพราะ PRIVAcy ก็เพราะความจริงโปรโมท2เพลงคู่ได้เลยนะเธอจริงเอามาโปรโมทต่อติดกันเลยเอาดีๆชอบมากเธอแล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะบอกเลย2เพลงของ Secret Number ที่เปิดมาวันนี้ Holiday กับ PRIVAcy ถูกทั้ง2เพลงแต่คะแนนเทใจไปที่ PRIVAcy มากกว่าพอเนื้อเพลงและจังหวะมันมีความสนุกสนานเธอฉันชอบมากนะเธอยังไงก็ฝากวง Secret Number ด้วยเธอ
เราฟังครั้งแรกยังชอบเพลงขนาดนี้ ถ้าใครได้ฟังครั้งแรกของวง Secret Number ก็น่าจะชอบ Secret Number เหมือนเราแน่นอนเธอ
สวัสดีขอบคุณทุกคนมากค่ะที่ติดตามช่องเราแล้วคลิปหน้าติดช่องไหนเรียนติดตามนะเธอขอบคุณทุกคนมากค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
I know you got that boom.